ก็จะเห็นเป็นเงาอยู่เนี่ยแหละ แต่แค่ว่าอย่างถ้าสมมติเราอยู่ชั้นล่าง เราก็จะได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบน เป็นเหมือนคนเดินคนทำกิจกรรมอยู่ด้านบนนะคะ ก็เลยอยากจะฝากบอกคุณตาว่า ในเมื่อไม่ใช่คนเดียวที่คุณตาเห็น มันมีเจ้าของสองสามสี่ห้าคนก็ฝากคุณตาดูแลต่อด้วยนะคะ
สาวขายเตียงพร้อมยันแถมเรื่องเล่ามีโชว์ลี้ลับให้ดูทุกคืน ฟังแล้วถึงกับขนลุก เราไปติดตามเรื่องราวสยองขวัญนี้ได้ใน New Plus วันนี้ค่ะ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ก็ซื้อบ้านค่ะ บ้านหลังที่อยู่เป็นบ้านมือสองค่ะ ย้อนไปเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วค่ะ ซื้อบ้านหลังนี้มาต่อมาจากเจ้าของที่เป็นเจ้าของเตียงด้วยเนี่ยค่ะ บนเตียงนั้นนะคือไม่สามารถนอนได้ คือนอนไปทั้งหมดสองครั้งถ้วนในช่วงระยะเวลาประมาณสิบปี สิบปีกว่าที่อยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ นอนไปแค่สองครั้ง เพราะว่ามันไม่สามารถนอนได้ จนแบบว่าอ่าพอจะหลับมันก็ไม่หลับ มันไม่สามารถหลับหลับลงได้เลย แล้วก็ถึงถ้าสมมติว่าหลับไปได้นิดนึง มันก็จะแบบว่าสะดุ้งตื่นหรือผวาตื่นขึ้นมาค่ะ เราก็เลยไปบอกอาม่า ด้วยที่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอ๋อมันมีเรื่องราวอย่างนี้ อาม่าก็เลยไปขอฮูมาให้ เพื่อมาติดที่เตียง แต่ด้วยที่ว่าเราก็ไม่กล้านอนแล้ว ก็จะเห็นเป็นเงามากกว่าค่ะ จากส่วนในส่วนของเตียงนะคะ ก็จะเป็นเงาเป็นแบบว่าการเดินผ่าน การเดินแวบให้เห็นเป็นเงาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านอกจาก หลังจากนั้นเนี่ยพอไม่ได้ใช้งานเตียงก็จะเห็นเป็นเงาอยู่เนี่ยแหละ แต่แค่ว่าอย่างถ้าสมมติเราอยู่ชั้นล่าง เราก็จะได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบน เป็นเหมือนคนเดินคนทำกิจกรรมอยู่ด้านบนนะคะ อย่างนี้ตลอด แล้วก็บางทีก็จะเป็นเสียงไอบ้าง จามบ้าง หัวเราะบ้างค่ะ แต่ว่าก็จะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ล่าสุดมีคนใจกล้าหัวใจเข้มแข็งซื้อเตียงนี้ไปแล้วค่ะ เตรียมรอฟังเรื่องราวเลยว่าจะมีโชว์อะไรให้ดู อย่ารอช้าไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อค่ะ
เมื่อวานพอหลังจากที่ลงโพสต์เสร็จใช่ไหมคะ ก็เห็นแล้วว่าโพสต์มันแมสจนตกใจ ก็คือพอดีว่ามีธุระข้างนอก ก็เลยต้องออกไปข้างนอก แล้วก็พอดีว่าโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ชาร์จไป ทั้งแชททั้งโทรมามันก็ทำให้แบตจะหมด จนระหว่างทางที่จะกลับบ้าน ก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาบอกว่า ผมขอซื้อครับ เดี๋ยวผมโอนเลย คนที่ซื้อไปก็คือคุณตะของอาถรรพ์ค่ะ The Ghost
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เดินทางมารับด้วยตัวเอง
ให้เพื่อนมารับให้ค่ะ
แล้วตอนที่เขามาเอาเตียงเนี่ย เขามีพิธีอะไรไหมครับผม?
ทำค่ะ ทำพิธี เอ่อ เพื่อน เพื่อน เพื่อนคุณตาบอกนะคะ ว่าเป็นพิธีเชิญเจ้าของเก่าให้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้อยากจะฝากอะไรให้กับคน คุณต๊ะที่รับซื้อไหมครับผม?
ก็ ไม่น่าจะต้องฝากอะไรมั้งคะ เพราะว่าคุณตั๊กแกบอกว่าแกแกเห็นแล้วว่ามีใครบ้างก็เลยอยากจะฝากบอกคุณตาว่า มันในเมื่อไม่ใช่คนเดียวที่คุณตาเห็น มันมีเจ้าของสองสามสี่ห้าคนก็ฝากคุณตาดูแลต่อด้วยนะคะ
ลอตเตอรี่พลัส ลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ